ครับนปอโดยแล้วนะครับ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหม
อยู่ไหม
น่าจะอยู่แล้วนะ ซึ่งไปก่อนซึ่งไปก่อน พันเรือดีๆก่อน ในก็ไม่ได้ปาก ไม่รู้ว่าปาก
อยู่อยู่อยู่ อยู่
ขึ้นมา
ก่อน
ขึ้นมา
เอามาใส่
ไฟช็อคอยู่ไหนวะ อย่าขาดนะ
เดี๋ยวไปเกิด ยังไง ระวังอย่าขึ้นเรื่องหลัง
นู่นปลาอยู่นู่นฮะอยู่ ตักมันมุดจากนี่ไป ดูตัวมันเนาะจะได้พักในตัวมันก่อน ถ้าจับคันเบ็ดครับโคตรเท่ครับ ดูนะครับ
มันไม่กัดหรอก แต่ผมมือไปได้กางเกงในก็ไม่มี โอเคฮักใหม่ไปตามสารเฉย
เดี๋ยวต้อง
พอ
อ๋อ
ไม่ขึ้นว่ะ
เอาเนี่ย
ใช่
ปลดกิฟได้ไหม
พุทเดียว
ปลดกิฟ
เอาสวิงก่อน
โอ้
โอ้
ผมใหญ่อยู่
เอานี่ออก
โอ้ใหญ่
ปลดเหยื่อเลยปลดเหยื่อปลดเหยื่อก่อน
10 โลครับ10 โลตัวแรกครับ
เอ้ามันไม่เห็นของอะไรนั่นน่ะ เนี่ย
ปลดกิฟเลยปลดกิฟปลดกิฟ
โอ้
ปลดกิฟก่อน มันไปพันอยู่กิ่งข้างล่าง
มาเปปลดเลย
ปลดกิฟออกเลย บิดก่อนนั่นแหละ ปล่อยเลยทีนี้ปล่อยกิฟไปเลย
<laughs> เอาจนได้ตัวนะครับ
เก็บ นี่ก่อน มันอยู่ตรงไหน
โอ้ย10 โล
คือนะพอ
<laughs>